ใครอยากใครอยากสั่งข้าว
สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง adisornfamily นะครับ กับ วันนี้นะครับยูทูบเบอร์นะครับ มาร่วมใจกันนะครับ มาให้กำลังใจคุณลุงคุณป้านะครับ กับคดีไม้ไหลลอยนะครับ ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ จากทางบ้านนะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับ ยูทูบเบอร์ที่มาวันนี้นะครับ นะเขาทำอะไรกันอยู่นะฮะ นี่นะครับ พี่หนูนาพาไปดูนะครับ แม่บุญถินนะครับ พี่แอนนะครับ ยายสมอนนะฮะ ครับสวัสดีครับ โอ้โห อาหารเจนะฮะ สายเจนะฮะ นี่นะฮะ อ่าสวัสดีครับนะฮะ นะฮะพี่เฟื่องนะฮะ พี่ติ๋วนะฮะ ไลฟ์สดหรือเปล่าครับ พี่ติ๋วถือกล้องแต่ว่าไม่ไม่ทำคลิปสวัสดีครับบ่าวนุนะฮะ นี่ย่าหนิงนะครับ มาต่อยนะครับ สาวมณีนะพี่แอดชัยนะฮะ
นี่ค่ะ
พี่เสือนะครับนะครับนี่โกโก้ไลท์นะฮะนะฮะ น้องปอนนะฮะช่างพงนะครับนี่นะฮะ
จะเป็นยังของคืนเต็
ข้างหลังก็นู่นนะฮะพี่จันหอมนะครับ
โอ้นะฮะ มันดี
อันนี้ก็นี่ช่องใหญ่ช่องดังนะครับกัปตันดัมซิ่งนะสวัสดีครับผมนะฮะ
ครับพี่น้อง แม่นบ่พี่น้อง เลี้ยงเมียกับบ่กุม
อยู่มุมนี้เยอะนะครับมุมนี้เยอะ มาเพียบเลยนะ
หาเงินให้เมียไม่ได้ นะขี้เกียจสันหลังยาว
ช่องทาง
นะ
ขึ้นสามนะครับ ช่องภูผา ภูผาชัยชัยชัย
แมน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 
จอมซ่านะ
แม่นครับเมียสองเมียสามแล้วนะฮะ อ่า นะ
มากินระยองสี่สิบบาทเยอะใช่ครับคิดถึงอาหารนางระยอง สี่สิบบาทได้เยอะมาก
ไปก็อยู่นำอะไร เอาแต่ใจ
เป็นอะไร
ไม่มีเพื่อนฝูง นะฮะ
มาดูบรรยากาศนะครับ
อยู่คนเดียว อย่าเบาอย่าเบา
ว่าไป
บ่เบาบ่เบาครับ
ปาดไปหัวเราะไปนะคะ
ก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับกับไลฟ์นี้นะครับ
คุณเจ้ามาเบิ่งผัวข่อยหมดแล้ว
ไม่ได้แป้ง
ไปหรอ
ไม้ลอยน้ำก็ไม่มีอะไรนะห่วง
หัวเจ้ารอ
วันนี้วันดี
วันนี้
โอ้ยเขามาเบิ่งเจ้าหมดแล้วเบิ่งแน่
แม่นบ่อ่าช่างพงอ่ะ
ครับผม
ครับผม มาดูช่างพงนะครับ
นะฮะพี่น้อง
คนละสิบบาทเด้อจ้ากล้องละสิบบาทเด้อ
จ้าจ้า
เออ
อ่ะมาวันนี้พูดสักหน่อยนะฮะ
ครับ
อ้าว
ช่างพงไม่
ช่างพงเปิดเปิดใจ
เปิดใจนะคะนะคะ
อยากเบ้าเนี่ยดีซ้ำใดเมียก็บ่อยู่นำเก็บมันก่อน
เก็บเงินก่อน สามสี่ห้าหก
โอ้โห
แปดเก้าเก้าสิบบาทนะมา
นั่น
เดี๋ยวข้าวเอาเด้อเก็บเงินก่อน
กัปตันจ่ายไปครับ
กล้องละสิบบาทนะคะกล้องละสิบบาทนะ
ตอนนี้ช่างพงโดนปิดปาก
เอ
อยากถาม
อ
นี่คือบรรยากาศหน้าศาลนะคะตอนนี้นะคะค่ะกำลังใจลุงเพียบเลยค่ะ
รถใครร้อง
รถใครร้อง
หยังรถเพิ่นนะ
ลูกสาวใครนะฮะ
ไอ้มองว่ามีการขโมยรถ
นี้นะฮะ
อ่าฮะลูกสาวใครร้องมา
เอไอไม่ชอบเสียง
ปิดเสียงใช่ไหม
ปิดครับเอไอมองว่ามีคนขโมยรถเขาไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไร
โอ้กัปตันเป็นยังไงบ้างครับ
พูดนะ
วันนี้ครับ
เหมือนแต่ว่ามัน
มาส่งกำลังใจครับ
ปล่อยให้มันไปตาม
ผมถามวันนั้น ยังไม่ออกมาตอบเลยนะฮะ
ก็รอดู
ผมถามว่าวันนั้นพูดอะไร
ยินข่าวไว้ว่ามันจะมาบ่
นะ
ใช่ใช่
นะฮะที่ใต้ต้นมะขามนะฮะออกมาตอบด้วยนะฮะนะ
ข่าวว่ามันจะมา
สั่งอะไรไว้นะฮะพูดอะไรไว้
เกือบเขาแพง
อ้าว
เกือบเขาแพงอยู่เด้
เพื่อนมันไม่มี
มีมีค่าก็ตัวมันบอก
แมน
แต่ผม
เกือบมีค่าราคาดีกว่า
นะสวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับผมผมไม่ให้ค่าหรอกครับ ผมไม่ให้ค่านะฮะ
เจ้ารองเท้าเจ้าเจ้ารองเท้าฟาดปากมาเถอะเท้าเขาก็มีราคาหมดเนาะ
นะฮะ
ไม่ได้ครับ
ทำดีเป็นหรือยัง
ไม่รู้นะครับ
ดู
ตัวที่เอารองเท้าไปฟาดปากไอ้นู่
บนอะไร
เออ นุชนุชนุชนะคะ
แล้วพี่ไส้ว่ายามันมา
ไม่เกือบกันร้อยเก้าสิบคุณ
ดูดูนู่นนี่
ราคาก็ตัวมันยา
นะนู่นนี่กินข้าวยังครับ
กินแล้วครับผม
นะนี่นะ
กำกี่ไม้แห้งกี่ไม้เปลี่ยนกันบ้าง
เอ๊ะเอาของไอ้
อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปฐานทัพเรานะฮะข้างหลังเขาก็กำลังปั้นปั้นกันนะครับ ลุงจิมนะฮะไปปั้นปั้นอยู่ข้างหลังนะฮะคุณนะฮะลุงจิมก็กินข้าวกันอยู่นะครับ กับผู้หมวดฟื้นนะฮะอ่ากินข้าวอยู่หลังรถกันนะกินแล้วครับอ่านี่นะครับ มาเช้ากว่าเพื่อนเลยนะลุงจิมกับพี่เบาหอมนะเมื่อเช้านะครับเออตอนนี้ก็แดดส่องแล้วนะครับ ตรงที่ผมอยู่ก็ร้อนนะครับ สงสัยเราจะได้ข้ามไปนู่นเนาะมันร้อนนะครับผมมีหมองอยู่นะครับอ่ะมาอยู่กับพี่อนุวัฒน์แล้วกันนะมันร้อนนะฮะต้องบอกพี่พี่ เอฟ ซี ว่าฝั่งนู้นอากาศร้อนไม่มีที่นั่งแล้วนะครับ สบายสบายกับเรานะ นั่งพื้นนี่แหละครับ ฟุตบากนี่ครับ มีฟุตบากเป็นเพื่อนนะครับ สบายสบายนะครับ เสื้อผ้าเปื้อนไม่เป็นไรครับ เสื้อผ้าเปื้อนเราก็ซักได้ครับ แต่ถ้าใจสกปรกนี่ซักไม่ได้ครับ นั่งกับพื้นกับหญ้าไม่มีปัญหานะครับ ล้มเหรอเบอร์ยายแค่บ่มีเสื้อนั่งซื่อๆบ่ได้เอามาบ่ได้เอาเสือมาวันนี้
เอาไปเสื้อเจ้าน่ะ บอกมา
<laughs> เดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อนว่าผมเอาติดมาอยู่นะครับ
ใช่ไป
เดี๋ยวผมไปเบิ่ง
นั่ง
อ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่พี่ เอฟ ซี นะดูบรรยากาศดูกับอ่ะก็ตอนนี้นะครับ เราอยู่บริเวณด้านหน้าของศาลนะครับ อยู่กับมาดามจำลองนะฮะ
แต่ยายไม่ได้ไปนั่งอยู่ตรงนู้น
ครับผม
ยายไม่ชอบคนเยอะ
เออผมกับบ่มักคนหลาย
เราต้องชอบคนห่างๆ เพราะว่าช่วงนี้เป็นอันนั้นหลาย
อืม
อยู่กันสองคนหรือสามขึ้นไป
ครับ แม่นครับ
ถ้าไปอยู่จุ่มหลายมันบ่ดี
บางทีเราอยากไออยากหายใจสะดวกสะดวกเนาะยายเนาะบ่อยากอ้วนอัว
อยู่หลายคนมันอึดอัด
ครับ
อยู่ใกล้กันอยู่ อันนี้มันก็ไกลกันอยู่
อืม
อันนี้ช้อนก็อยู่โซนพุ่นคนก็อยู่โซนพี่
แม่น ครับยายอ่าเอายังมานี่ยาย
ลูกอมเด็กน้อย
อ่ามีลูกอมด้วยอ่าคล้ายๆอันนางนุกกินเลยนะอันนี้นะ
อันนี้นะ
เออ ขนมอันนี้นะขนมคือเด็กน้อยเนี่ยนะครับอ่าอ่ะเออแม่เลยอันนี้แหละน้องนุกปักกิน <laughs> อ่ะนี่นะฮะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะฮะก็นั่ง
ยายก็อยากกินแบบเด็ก
ชอบกินเหมือนเด็กๆ สมัยยังน้อยบ่ค่อยได้กินเนาะเออแม่นคือกันเลยนะครับ
ๆ